กลับมาอยู่กับตัวเอง ที่ไม่ใช่หมายถึงการอยู่คนเดียว หรือการขังตัวเอง แต่มันก็เหมือนการรวมหลายอย่างเข้าด้วยกัน เพราะมันคือเรื่องการปรับใจ การปลง โดยการย้อนมอง พิจารณาตัวว่า เราเป็นเพียงมนุษย์ เป็นเพียงหนึ่งในหลายพันล้าน ที่บางสิ่งคล้ายกัน บางสิ่งแตกต่างกัน เราล้วนมีความพิเศษในตัวเอง แต่มันก็ไม่ได้ทำให้วิเศษเหนือใครในอีกด้านเช่นกัน ดังนั้นการจะสำคัญตัวเองในแบบเกินตัว มันก็ใจร้ายกับเราเองมากไป แต่การจะบอกว่าเราไร้ค่า ก็ไม่ยุติธรรมเช่นกัน มันคงไม่มีคำไหนดีกว่า ชีวิตต้องดำเนินต่อไป การใจดีกับตัวเอง คือการที่เราปลอบใจตัวเอง เมื่อเราท้อใจ หรือเจอเรื่องแย่ๆ ให้กำลังใจตัวเอง และเห็นอกเห็นใจตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยภาษาในด้านบวก ทำให้ตัวเองรู้ว่า เราเป็นที่รัก เรามีคุณค่า และเราเป็นคนที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร เราจะต้องใจดีกับตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ เวลาที่รู้สึกเศร้า เบื่อ หรือเครียดกับอะไรรอบด้าน ลองพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เราชอบและมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการออกไปแฮงเอาท์กับเพื่อน การดูหนังเรื่องโปรด การฟังเพลงที่ชอบ หรือแม้แต่การได้กินอาหารดีๆ โดยที่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมากมาย เพราะตัวเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆ เพื่อเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง